การตรวจระดับน้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองนะครับ หรือ Self Monitoring Blood Glucose นะครับ SMBG นะครับ เป็นเครื่องมือช่วยให้ผู้ป่วยมีภาวะเบาหวานเนี่ยดูแลตัวเองได้ดีขึ้น ผ่านการตรวจด้วยเครื่องตรวจน้ำตาลในเลือดชนิดพกพา โดยที่เจาะเลือดปลายนิ้วนะครับ แล้วก็หยดเลือดลงบนแถบทดสอบ แล้วก็อ่านผ่านเครื่องครับ ทีนี้เนี่ยนะครับการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองเนี่ยช่วยให้ผู้ที่มีภาวะเบาหวานเนี่ยสามารถติดตามระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยรู้แนวโน้มความผันผวนของระดับน้ำตาลในเลือด จากการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ อาหารที่กินและก็ยาที่รับประทานเข้าไป ซึ่งใช้ในการประเมินผลการรักษา รวมถึงพิจารณาการปรับเปลี่ยนยาอาหารและกิจวัตรประจำวันนะครับ เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม การตรวจระดับน้ำตาลในเลือดนะครับด้วยตัวเองสามารถสะท้อนถึงข้อมูลระดับน้ำตาลตามพฤติกรรมนะครับทำให้แต่ละคนสามารถปรับวิธีดูแลตัวเองเนี่ยนะครับได้อย่างเหมาะสม ในระหว่างที่ดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านนะ ซึ่งสามารถช่วยหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเป็นอันตราย เช่นในกรณีที่น้ำตาลในเลือดต่ำก็จะได้สามารถแก้ไขได้ในทันทีนะครับ โดยการบริโภคอาหารว่างหรือกลูโคสนะครับ และหากระดับน้ำตาลในเลือดสูงอย่างต่อเนื่องหลังจากบริโภคอาหารบางชนิดเข้าไปนะครับ ผู้ป่วยก็จะสามารถปรับเปลี่ยนอาหารของตน ให้มีทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพ การตรวจระดับน้ำตาลในเลือดที่ตัวเองนะครับ ยังช่วยให้ข้อมูลที่สนับสนุนแพทย์ผู้รักษาในการตัดสินใจเกี่ยวกับในเรื่องของการปรับยากับปรับปริมาณอินซูลิน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการกับโรคเบาหวานนะครับ จริงๆแล้วความถี่ของการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดของแต่ละคนเนี่ยนะครับ ก็เป็นไปตามความเหมาะสมของแต่ละชนิดของโรคนะอาจจะแตกต่างกันนะครับในแต่ละบุคคล เช่นเบาหวานชนิดที่หนึ่งควรจะตรวจเช็คค่าระดับน้ำตาลเนี่ยอย่างน้อย สี่ ครั้งต่อวัน เบาหวานชนิดที่สองที่ใช้อินซูลินควรตรวจเช็คระดับน้ำตาลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อวัน ส่วนเบาหวานชนิดที่สองที่ไม่ต้องใช้อินซูลินควรตรวจเช็คระดับน้ำตาลอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ การตรวจระดับน้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองนะครับ ช่วยให้นำค่าข้อมูลน้ำตาลเนี่ยมาช่วยปรับแผนการรักษา ประเมินความเสี่ยงของการเกิดโรคแทรกซ้อน เข้าใจพฤติกรรมการดำเนินชีวิตของตนเอง และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพในระยะยาวนะครับ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายถึงการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยให้คุณภาพชีวิตโดยรวมดีขึ้นด้วยนะครับ